ต่อไปจะมีฝ่ายนิติบัญญัติไว้ทำไมวะในเมื่อฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจเต็มที่ในการแก้ไขกฎหมายจะมีฝ่ายนิติบัญญัติไว้ทำพระแสงอะไรมันก็ถูกต้อง <laughs> กฎหมายอะไรกฎบ้านกฎเมืองที่มันไม่ดีอ่ามันควรจะแก้ให้ทันยุคทันสมัยผมถามว่าให้ใครมาแก้ให้ศาลรัฐธรรมนูญมาแก้เหรอไม่ใช่หน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติและถ้ากฎหมายไม่มีการปรับปรุงไม่มีการแก้ทำไงอ่ะมันก็เกิดปัญหาทีนี้อำนาจสามเสาหลักก็ชัดเจนกันอยู่แล้วว่าฝ่ายที่มีอำนาจแก้กฎหมายก็คือฝ่ายนิติบัญญัติปราศจากการแทรกแซงจากทุกๆอำนาจแน่นอนนะครับแน่นอนไม่เถียงว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผูกพันทุกองค์กรแต่มันต้องดูขอบเขตอำนาจขอบเขตอำนาจไม่ใช่ฝ่ายนิติบัญญัติจะแก้กฎหมายจะตรากฎหมายแล้วต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าแก้ได้ไหมผิดทางผิดเวเลยเพราะจะแก้ได้ไม่ได้มันจบที่สภามันจบที่ฝ่ายนิติบัญญัติเขาตอนนี้ถ้าจะไม่ถกกันในเรื่องขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานเนี่ยก็ตกลงว่าโอเค รับเรื่องนี้ ถกกันแบบโอ้โหสสก็งงนะประธานสภาก็งงทุกคนงงกันหมดเลยว่าวันนี้เนี่ยให้พิจารณาอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาอำนาจขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญถกกันแล้วก็พูดติงกันประธานสภาวันมูฮัมหมัดนอมทาเนี่ยโอ้โหนะครับก็ดุเดือดกันพอสมควรกับขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญตกลงเนี่ยอำนาจสามเสาหลักเนี่ยมันแยกเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือสามารถที่จะก้าวล่วงสามารถที่จะล้ำเส้นกันได้ได้หรือไม่ได้วันนี้สสเองกับนะครับประธานสภาถกกันมันเลยเพราะว่าเริ่มงงติ้วๆกันแล้วว่าหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญจริงๆมันมีหน้าที่อะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่วันนี้เนี่ยคุณอย่าลืมว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาคือพอฝ่ายนิติบัญญัตินะครับจะแก้กฎหมายจะแก้กฎหมายนะครับซึ่งเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือพูดง่ายๆมันถกกันในเรื่องของแก้กฎหมายใช่ไหมหนึ่งหนึ่งสองเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับตีความนะว่าขัดต่อเอ่อกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าใจคำว่าขัดไหมขัดหรือไม่ขัดอีกเรื่องหนึ่งนะครับกับแก้ก็ต้องถามว่าไอ้คนที่ทำให้มันขัดเนี่ยมันคือใครอันนี้งงกันมันไก่ตาแตกเพราะยังไม่รู้หน้าที่ของตัวเองกันเลยเอาตรงๆนะครับจริงๆศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนที่ผ่านมามันมีบทบาทพอสมควรโดยเฉพาะจะแก้หรือไม่แก้หนึ่งหนึ่งสอง อะไรก็แล้วแต่ที่ตีความซึ่งเป็นที่มาในการที่จะมีคนไปยื่นยุบพรรคก้าวไกลนะครับยุบพรรคก้าวไกลแน่นอนยึดคำคำวินิจฉัยของศาลก็แล้วกัน นะใช้คำวินิจฉัยนะคุณนะไม่ใช่ตัดสินนะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็มีความเข้าใจผิดนะครับในความเหลื่อมล้ำในเรื่องของความคิดตรงนี้ ศาลรัฐธรรมนูญนะ โดนตั้งขึ้นครั้งแรกตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญก็มาพร้อมกับศาลปกครองนั่นแหละนะตั้งในปีเดียวกัน สองพันห้าร้อยสี่สิบ หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญคือนะพิจารณาในข้อกฎหมายต่างๆที่ นะครับมันมองแล้วมันจะขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ อันนี้คือหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการที่จะวินิจฉัย ว่าขัดหรือไม่ขัด นะครับว่าขัดหรือไม่ขัด วินิจฉัยนะครับไม่ใช่ตัดสิน นะครับ วินิจฉัยว่าเข้าข่ายที่จะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือเปล่าหรือขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะครับ จะเป็นนักการเมืองจะเป็นอะไรก็ได้นะศาลรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์ที่จะวินิจฉัย นะครับซึ่งมันเป็นขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งอำนาจสามเสาหลักในประเทศไทยมี หนึ่งฝ่ายนิติบัญญัติสองฝ่ายบริหารสามตุลาการ สามอำนาจนี้จะไม่ก้าวก่ายกัน สามอำนาจนี้จะมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในตัวของมันเองอยู่แล้ว อำนาจฝ่ายบริหาร ก็คือรัฐบาลและครม.ทุกคนอันนี้ผมไปช้าๆนะ ถ้าผิดแย้งเลยนะ ก็คือมีอำนาจในภาคของการบริหารประเทศจากงบประมาณนะครับ งบประมาณของประเทศ ที่อยู่ประมาณ สามจุดสาม ล้าน สามจุดสี่ ล้านเนี่ย และบริหารในทุกภาคส่วนนะครับ อันนี้เป็นอำนาจหน้าที่การบริหารประเทศการบริหารราชการแผ่นดินของฝ่ายบริหารซึ่งนำโดยนายกรัฐมนตรีตามอำนาจ นะในกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ระบุเอาไว้ มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการอนุมัติงบประมาณต่างๆในการพัฒนาประเทศเอออันนี้นะ ฝ่ายบริหาร อีกเสาหลักหนึ่งคือฝ่ายนิติบัญญัติก็คือมีประธานสภาคุณวันมูหะมัดนอร์มะทาเป็นประธานสภาฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่แก้กฎหมาย ตรากฎหมาย ได้ทุกมาตรา นะครับกฎหมายนั้นก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนั่นแหละ เพราะฉะนั้นกฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายแม่กฎหมายลูกกฎหมายข้อไหนก็แล้วแต่ ในทุกๆมาตรา ฝ่ายนิติบัญญัติ มีอำนาจในการเสนอแก้ได้ ซึ่ง จะเป็นอำนาจในการแก้กฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นขอบข่ายเป็นขอบเขตอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งจะพูดว่าขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือเปล่าไม่เกี่ยวกัน ต้องแยกให้ออกขัดหรือไม่ขัดเขามีอำนาจแก้ เพราะฉะนั้นคำว่าขัดหรือไม่ขัดจะใช้ไม่ได้กับฝ่ายนิติบัญญัติ เข้าใจไหมแต่ถ้าตัวบุคคลนะครับซึ่งเป็นนักการเมืองเองไปทำผิดกฎหมายไม่ได้เกี่ยวกับการยื่นเสนอแก้หรือไม่แก้ อันนี้แหละ ฝ่ายศาลรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์ที่จะวินิจฉัยถ้ามีคนชงเรื่องไป นึกว่าออกไหมฮะ แต่อำนาจหน้าที่ในการที่จะ ยื่นแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ไม่ว่ามาตราไหนก็แล้วแต่เป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งฝ่ายบริหาร นะครับฝ่าย ตุลาการไม่มีสิทธิ์ก้าวก่าย นะครับเพราะฝ่ายนิติบัญญัติ ก็คือบรรดาสสของเราทุกคนเนี่ยนะครับนะ เออ ซึ่งเป็น ตัวแทนปวงชนชาวไทยนะครับ พวกนี้เนี่ยมีอำนาจเต็มที่ของเขาอยู่แล้ว นะในฝ่ายนิติบัญญัติแก้กฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะแก้อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้า เข้าสภาผ่านวาระหนึ่งสองสามแปรยติทุกอย่างเสร็จปุ๊บนะเห็นชอบ ขึ้นทูลเกล้าก็คือจบ แก้ไม่มีคำว่าผิดหรือถูกเพราะฉะนั้นวันนี้มันมาตีกันชิบหายวายป่วงกันในสภาอย่างที่สสลุกขึ้นอภิปรายกันเมื่อวานเนี่ย ว่าตกลงเนี่ย จะมีฝ่ายนิติบัญญัติทำไมถ้าฝ่ายนิติบัญญัติเสร็จปุ๊บโดนแทรกแซงจากฝ่ายตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ โดนแทรกแซงจากศาลรัฐธรรมนูญ พอจะแก้กฎหมายอะไรก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าผิดแก้ได้ไหมหรือแก้ไม่ได้ <laughs> คือมันผสมปนเปยังกะรวมมิตรไปซะแล้ววันนี้เห็นไหมฮะ เห็นไหม แม้กระทั่งมาตราที่สำคัญสำคัญ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะแก้ได้ไม่ได้ไปถกกันในสภาเสียงส่วนใหญ่ว่าควรแก้ก็คือแก้เสียงส่วนใหญ่บอกว่าไม่แก้ก็คือไม่แก้ คือจบ นะครับไม่จำเป็นต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความวินิจฉัยออกมาไม่เกี่ยว ถกกันชิบหายไอ้ปวงเออนะ แล้วเอ่อใครนะเมื่อวานอดิศรก็พูดโอเคนะผมว่าพูดโอเคนะ ผมว่าพูดโอเคครั้งนี้นะเจ้าบทเจ้ากลอนเนี่ยก็พูดโอเคมากเลยอดิศรบอกว่าเฮ้ย ต่อไปจะมีฝ่ายนิติบัญญัติไว้ทำไมวะในเมื่อฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ย นะครับไม่มีอำนาจเต็มที่ในการแก้ไขกฎหมาย เออ จะมีฝ่ายนิติบัญญัติไว้ทำพระแสงอะไรมันก็ถูกต้องของเขา <laughs> ก็ฝ่ายนิติบัญญัติกฎหมายอะไรที่มันไม่ดี นะผมถามว่ากฎหมายอะไรกฎบ้านกฎเมืองที่มันไม่ดี อ่ามันควรจะแก้ให้ทันยุคทันสมัย ผมถามว่า ให้ใครมาแก้ ให้ศาลรัฐธรรมนูญมาแก้เหรอไม่ใช่หน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญ มันเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ และถ้ากฎหมายไม่มีการปรับปรุงไม่มีการแก้ นะครับทำไงอ่ะ ถูกไหมมันก็เกิดปัญหา ทีนี้ อำนาจสามเสาหลักก็ชัดเจนกันอยู่แล้ว นะครับว่า ฝ่ายที่มีอำนาจแก้กฎหมายก็คือฝ่ายนิติบัญญัติ นะปราศจากการแทรกแซง จากทุกๆอำนาจแน่นอนนะครับแน่นอนไม่เถียง ว่าคำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผูกพันทุกองค์กร แต่มันต้องดูขอบเขตอำนาจ นะครับขอบเขตอำนาจไม่ใช่ฝ่ายนิติบัญญัติจะแก้กฎหมายจะตรากฎหมายแล้วต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยว่าแก้ได้ไหม ผิดทางผิดเวเลยนะครับเพราะจะแก้ได้ไม่ได้มันจบที่สภามันจบที่ฝ่ายนิติบัญญัติเขา นะเออ นะครับ นะครับ <laughs> นะครับ สวัสดีพี่อ้อมสวัสดีคุณนวีวันนะคุณนุกูลสวัสดีนะฮะทักทายทุกคนนะครับ ตอนนี้ ถ้าจะไม่ถกกันในเรื่อง นะครับขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวานเนี่ยก็ตกลงว่าโอเค รับเรื่องนี้ นะครับรับเรื่องนี้ไว้ นะรับเรื่องนี้ถกกันไปแล้วก็เห็นชอบว่านะครับเรื่องนี้ควรที่จะมีการส่งให้พิจารณา ว่าตกลงขอบเขตของ อำนาจของ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่จุดไหน นะจากที่ก่อนหน้านี้ปีถ้าผมจำไม่ผิดปีปีหกสี่มีคนยื่นพิจารณานะขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญแล้วในสมัยประธานชวนหลีกภัยแต่ประธานชวนหลีกภัยไม่ได้รับนะครับในในในเรื่องที่มีการชงกันเข้ามา นะให้พิจารณาขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญในปีหกสี่นะครับถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะพอปีหกเจ็ดเดือนมกราเนี่ยก็มีคนเสนอมาอีก ผมจำชื่อคนเสนอไม่ได้นะครับนะ ก็มีคนเสนอก็คือสสนี่แหละนะครับ สสเพื่อไทยถ้าผมจำไม่ผิดนะเสนอให้พิจารณาขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งเออก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเรื่องเมื่อวานที่ถกกันตกลงมึงจะมีฝ่ายนิติบัญญัติทำไมถ้าไม่มีอำนาจแก้กฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าโดนแทรกแซงจากศาลรัฐธรรมนูญ อะไรประมาณนี้ นะฮะพอเข้าใจใช่ไหมผมผมผมเล่าประมาณนี้พอเข้าใจใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีข้อยกเว้นหรอก ไม่ว่ามาตราไหน ฝ่ายนิติบัญญัติ นะครับมีอำนาจหน้าที่ในการแก้ ถ้าได้รับเสียงเห็นชอบส่วนใหญ่ว่าให้แก้ เออ นะครับ ไม่งั้นเขาจะพูดเหรือว่าอำนาจ นะ อำนาจนะครับมันอยู่ที่อำนาจ อำนาจของทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่อำนาจ ของประชาชนซึ่งตัวแทนประชาชนก็คือบรรดาสสทั้งหลายนี่แหละ ที่จะมีอำนาจเป็นตัวแทนประชาชนเข้าไปปรับเปลี่ยนแก้ไขกฎหมาย ถ้าประชาชนให้อำนาจสสไปแล้วแล้วสสเสือกทำสากกระเบืออะไรไม่ได้แก้กฎหมายอะไรไม่ได้เพื่อปากท้องของประชาชนเนี่ยเพื่อความสุขสบายของประชาชนแล้วจะส่งสสพวกนี้ไปเป็นตัวแทนประชาชนทำสากกระเบืออะไร ถ้าจะแก้กฎหมายก็โดนแทรกแซงแก้กฎหมายก็ต้องส่งให้อีกหน่วยงานหนึ่งวินิจฉัยแก้กฎหมายก็ต้องขึ้นอยู่กับไม่ใช่คือคุณต้องเข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มาจากประชาชนนะครับไม่ได้มาจากประชาชนศาลรัฐธรรมนูญก็คือบรรดาสวก็มีอำนาจเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคุณต้องเข้าใจนะครับวันนี้เนี่ย นะ ศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรอิสระนะคุณ นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ย บรรดาสสเนี่ย ที่เป็นตัวแทนตัวแทนประชาชนนี้อันนี้ นะ มันเป็นสาระสำคัญ นะครับ เออเพราะฉะนั้น ต้องแยกให้เด็ดขาดแล้วถ้าสสยังงงอีกแล้วยิ่งประธานสภายังงงอีกเรื่องใหญ่นะครับวันนี้เนี่ยเพราะจะแก้กฎหมายอะไรที่มันเซนซิทีฟที่มันดูแล้วมันควรจะแก้ กฎหมายอะไรที่ดูแล้วมันมีปัญหาแต่เสือกดันแก้ไม่ได้ยังต้องขอความเห็นชอบจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยจริงๆเนื้อแท้จริงๆฝ่ายนิติบัญญัติมีอำนาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เกินร้อยในหน้าที่ของตัวเองในการแก้กฎหมาย ตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายรัฐธรรมนูญได้นะครับเขียนไว้ชัดเจนว่าให้อำนาจฝ่ายนิติบัญญัติแต่วันนี้เสือกดันทำไม่ได้และจะเข้าไปทำอะไร ถามก่อน นะ ถกกันมันเลยโอ้โห นะครับ อืมคุณจ้างสสเดือนหนึ่งแสนสองแสนจ่ายภาษีไปเพื่อให้เขาเนี่ยนะเป็นปากเป็นเสียงนะแก้กฎหมายอะไรที่มันเพื่อประชาชนจริงๆไม่ได้เพื่อนายทุนไม่ได้เพื่อนักการเมืองไม่ได้เพื่อกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องส่งตัวแทนเราเข้าไปแก้กฎหมายปรับปรุงกฎหมายนะเออเพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชนอันนี้คุณเข้าใจไหมเออ เออไม่ใช่ส่งก็ไปทำสากกระเบืออะไรแม่งจ้างคนละแสนสองแสนไปนั่งประชุมโกโก้อาทิตย์ละสองสองวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไหม นะครับไปกันใหญ่แล้ว เลยเถิดไปกันใหญ่แล้ว เออศาลรัฐธรรมนูญมันโดนแต่งตั้งมามันองค์กรอิสระครับ เออนะครับ นะสวัสดีคุณยุ้ยนะครับอืม นะครับ เออ เนาะชัดเจนชัดเจนมากๆนะครับ แล้วมีเรื่องไหนอีกนี่เดี๋ยวจะฟันไปเรื่องของจริงๆของคุณโรมเนี่ยยังตกค้างกันอยู่นะ วันนี้ความ ความ ความเคลียร์นะความเคลียร์ นะครับความ ความที่จะต้องตรวจสอบได้เนี่ยเรื่องของคุณโรมเนี่ยยังเป็นที่พูดถึงกันหลังจากที่ลุกขึ้นนะครับนะ พูดในสภาเมื่อสองวันที่แล้วในเรื่องของ ผมต้องพูดว่าในเรื่องของคุณทักษิณนะ วันนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของคุณทักษิณ ในเรื่องของบุคคลชั้นสิบสี่ซึ่งคุณโรมพูดลุกขึ้นพูด นะครับอ่าแน่นอนก็ วันนี้โดนสสฝั่งเพื่อไทยเนี่ยนะครับลุกขึ้นคัดค้านทันที อย่าเอ่ยถึงบุคคลที่สาม นะ ในในในสภาแห่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแหละแต่วันนี้เนี่ยไอสิ่งที่จะพูดเนี่ยมันคือความเท่าเทียมกันในเรื่องของกฎหมาย เออนะครับ นักโทษต้องได้รับความเท่าเทียมกันวันนี้สังคมถามว่าทำไมกล้องวงจรปิดชั้นสิบสี่เสียหมด เสียทุกตัวตอบได้ไหม ทำไมกล้องวงจรปิด โรงพยาบาลตำรวจเสียงบประมาณมหาศาล แล้วโดยเฉพาะเป็นโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยควรจะเสียไหมสังคมก็ตั้งคำถาม แล้วถ้า กู้นะครับ ภาพ กล้องวงจรปิดชั้นสิบสี่ได้ ผมถามว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น โรมก็ลุกขึ้นพูดในสภา ว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหม มันเป็นไปได้หรือ ที่โรงพยาบาลตำรวจ นะองค์กรนะครับ ใหญ่ขนาดนั้น กล้องวงจรปิดเสีย คือประเด็นคือมันไม่ได้ตั้ง โฟกัสว่ากล้องวงจรปิดเสียวันเดียว อันนี้ที่โรมลุกขึ้นพูดนะ คือ อดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยไม่ได้อยู่โรงพยาบาลตำรวจ วันเดียว ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลตำรวจสองวัน หนึ่งอาทิตย์ หรือสองอาทิตย์นะครับ คือเขาขอหลักฐานกล้องวงจรปิด ตั้งแต่เริ่มแรกคุณทักษิณไปพักรักษาตัว ทั้งสื่อก็ประโคมว่ากล้องวงจรปิดประชาชนก็ถามทุกวันว่ากล้องวงจรปิดเอามาซิเอามายืนยัน สังคมเนี่ยถามหากล้องกล้องวงจรปิดตั้งแต่เริ่มแรกมันควรที่จะได้รับการติดตั้งหรือซ่อมหรือปรับปรุงจากโรงพยาบาลตำรวจ ไม่ใช่ คุณทักษิณอยู่หกเดือนกล้องวงจรปิดก็เสียหกเดือนเลยมันก็สร้างความ นะครับ นะไม่เข้าใจให้กับสังคมว่าเฮ้ยปกติเนี่ยนะครับถ้าอะไรเสียเนี่ย นะคนในองค์กรโดยเฉพาะโรงพยาบาลตำรวจต้องรู้ก่อนใครเพื่อน และต้องรีบซ่อม ต้องรีบจัดหาเพื่อให้เกิดความโปร่งใสยิ่งถ้าอดีตนายกมาพักรักษาตัวด้วยแล้วเพื่อความเคลียร์เพื่อความใสของอดีตนายกและเป็นผลดีกับคุณทักษิณชินวัตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับเพราะเคลียร์เคลียร์ คนที่อยู่ในองค์กรโดยเฉพาะโรงพยาบาลตำรวจต้องรีบเปลี่ยนถ้าเสีย เพราะ อย่างที่ผมบอกนะครับคุณจะปล่อยให้กล้องวงจรปิดเสียสามเดือนหกเดือนไม่ได้ มันก็เกิดความคลาดแคลงใจจากประชาชนโดยเฉพาะตัวแทนประชาชนคุณโรมก็ลุกขึ้นถาม แล้วถ้าเผอิญ นะครับมันเป็นอย่างนี้ความบกพร่องของใคร ที่รู้ว่ากล้องวงจรปิดเสียและไม่ซ่อม เจตนาที่ไม่ซ่อมเพราะอะไร เออ ถูกไหม เราถามกันตรงๆเลย ส่วนนายแบกนางแบกบอกว่ามันเรื่องอะไรของมึงเอาชิบหายกล้องวงจรปิดเขามีไว้ทำอะไรอ่ะ เขามีไว้ทำอะไร เพื่อเกิดเหตุอะไรมันมีหลักฐาน เกิดเหตุการณ์อะไรมันมีการอ่าการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีหลักฐานในการที่จะเอาผิดผู้กระทำผิดได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงพยาบาลตำรวจณอาทิตย์แรกที่ คุณทักษิณเขารักษาบอกกล้องเสียหรืออะไรมันควรซ่อมตั้งแต่วันแรก ที่รู้แล้ว ถูกไหมแต่มันไม่ซ่อม อันนี้ มันเกิดความร่วมมือขององค์กรเพื่อทำให้เกิดความไม่โปร่งใสหรือเปล่านี่มีประชาชนตั้งคำถามตัวแทนประชาชนคุณโรมก็ลุกขึ้นพูดผมถามว่า บ้าหรือเปล่า สวัสดีคุณรีเจนซี่นะครับ นะครับ เออ นั่นแสดงว่า มันไม่เกิดความโปร่งใสเลย เอาตั้งแต่กล้องวงจรปิดเลยชั้นสิบสี่ตามที่โรมลุกขึ้นพูดแล้วห้ามโรมไม่ให้พูด แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าปล่อยให้โรมขึ้นพูดแค่ถามและตอบข้อซักถามความโปร่งใสมันก็เกิดคุณทักษิณก็เป็นผลดีกับคุณทักษิณเพราะมีคนนะหยิบยกเรื่องนี้มาพูดแล้วมันเคลียร์ต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศมันก็เป็นผลดียกเว้นมันไม่ใช่ความจริง ยกเว้นไอ้สิ่งที่แบบเฮ้ยไปชั้นสิบสี่ไม่ได้ป่วยจริงอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะคุณคัดค้านคุณห้ามปากปิดปากเขาไม่ให้พูดอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะถ้าพูดออกมาเนี่ยเดี๋ยวความจริงเนี่ยมันจะปรากฏต่อหน้านาสาธารณชน ถูกไหมยิ่งคุณยิ่งห้ามประชาชนยิ่งสงสัย นะครับเออประชาชนยิ่งสงสัยคุณก็ยิ่งห้าม และถามว่าวันนี้ถ้ามีกล้องวงจรปิดชั้นสิบสี่และกล้องวงจรปิดชั้นสิบสี่ไม่เสียผมถามว่าผลดีมันมันได้ใครมันได้ทั้งอดีตนายกคุณทักษิณคุณไม่ต้องออกมาอธิบายเองเพราะนะหลักฐานทุกอย่างมันฟ้องว่าท่านบริสุทธิ์ ท่านไม่จำเป็นต้องออกมาพูดว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว นะครับ ท่านไม่จำเป็นต้องออกมาชี้แจงเสียด้วยซ้ำเพราะหลักฐานทุกอย่างมันก็เห็นอยู่ว่าท่านป่วยจริงมีกล้องวงจรปิดมีทุกอย่างมีเอกสารจากหมอนะครับที่รับรองทั้ง สี่ห้า คนว่ามีอาการเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันค้ำยันความถูกต้องของอดีตนายกทักษิณอยู่แล้ว แค่นี้ นะครับ อดีตนายกทักษิณไม่จำเป็นต้องออกมาแถลงไขด้วยตัวเองเสียด้วยซ้ำนะครับนะ นะ ถูกไหมมันเป็นผลดีกับ คุณทักษิณอีกนะ นะครับมันเป็นผลดีกับคุณทักษิณเป็นผลดีกับพรรคเพื่อไทยด้วย นะครับเพราะอะไร เพราะไม่จำเป็นต้องอธิบายอ่ะ ให้หลักฐานมันอธิบายตัวมันเอง ถูกไหม เออ ไม่จำเป็นต้องพูดอะไร คุณทักษิณก็อยู่เงียบๆเป็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไป นะหลักฐานต่างๆมันอธิบายความของมันเอง นะคุณทักษิณจะดีหรือไม่ดีสังคมก็จะตัดสินเองอ่ะ ถูกไหม มันไม่ต้องมานั่งโจมตีใครโจมตีใครโจมตีมันแต่วันนี้เนี่ยบรรดาข้าราชการนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโรงพยาบาลตำรวจคุณต้องตอบคำถามประชาชนให้ได้ว่า กล้องวงจรปิดสังคมก็ท้วงติงมาตั้งแต่แรกๆว่าเสียทำไมคุณไม่ซ่อม คุณทักษิณไม่ได้นอนโรงพยาบาลแค่วันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์เป็นหลายเดือนทำไมคุณไม่ซ่อม และถ้ามันมีภาพจริงเอาภาพเหล่านั้นหลังจากที่คุณซ่อมเสร็จแล้วและคุณทักษิณยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเอามาพิสูจน์ทราบให้ประชาชนรับรู้ซิได้ไหม เออถ้าได้จบเคลียร์เห็นไหมเป็นขี้ปากประชาชนตั้งนานเห็นไหมคุณทักษิณก็หลุดพ้นจากคำคารหาหรือเปล่า เออหรือเปล่า มันต้องถามกันอีกถูกไหม เออเพราะฉะนั้นไอ้ที่พูดเนี่ยมันเป็นผลดีทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ได้ฝ่ายเดียว มันเป็นผลดีทั้งสองฝ่าย นะครับคุณทักษิณก็เคลียร์ประชาชนก็เข้าใจ นะครับในข้อมูลที่ถูกต้อง ไม่เห็นจำเป็นต้องมานั่งโจมตีแต่ยกเว้นข้อมูลเหล่านั้นไม่ใช่ความจริง นะไม่ใช่ความจริงปกปิดความจริงช่วยกันปกปิดความจริง ช่วยกันร่วมมือกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ สุดท้ายเนี่ยความจริงมันปรากฏ นะต่อสังคมประชาชนก็เข้าใจได้ในทิศทางที่มันควรจะเป็นนะครับที่มันถูกต้องทีนี้ไม่ต้องอธิบายความมากมายนะใครเหี้ยก็เหี้ยอย่างนั้นแหละนะใครเลวก็เลวอย่างนั้นแหละไม่ต้องอธิบายเพราะฉะนั้นมันชัดเจนกับสังคม วันนี้ปิดอะไรปิดไปเถอะนะครับแต่ปิดความจริงไม่ได้หรอกนะ อย่างน้อยเนี่ยช้าหรือเร็วเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏเองนะครับเพราะประชาชนไม่ได้โง่ตลอดชีวิตนะเขาเขามีตรรกะ ประชาชนก็มีตรรกะเขาแยกได้ว่าอันนี้จริงอันนี้ไม่จริง เออ เออภาพวงจรปิดมันบอกถูกไหมพี่อ้อม เออ นะ สุดท้ายความจริงก็ไปปรากฏโอ้คนไม่ได้นะกินหญ้าเป็นอาหารนะเว้ยเฮ้ย ถูกไหมคุณปิดได้แค่ช่วงนี้แหละพูดเลยคุณปิดได้แค่ช่วงนี้คุณห้ามได้ใช่ไหมวันที่สาม อภิปรายไม่ไว้วางใจ นะเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านนะครับ ขึ้นอภิปรายก็ต้องหยิบยกเรื่องนี้มาพูดกันอีกถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้คำตอบ นะตราบใดที่ยังไม่นะครับสิ้นข้อสงสัยจากประชาชน ยังมีข้อสงสัยที่ประชาชนตั้งคำถามเป็นเครื่องหมายอัศเจรีอยู่ว่าเฮ้ย กูไม่เข้าใจ อธิบายให้เข้าใจหน่อยสิ ความโปร่งใสเนี่ยมันคืออะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหม นี่แหละ ยิ่งคุณยิ่งปิดประชาชนยิ่งอยากรู้ ยิ่งคุณยิ่งปิดประชาชนก็ยิ่งตั้งคำถามว่าไม่ชอบมาพากลใช่ไหมผมถามว่าสิ่งที่ผมพูดมันใช่ไหมถูกไหมล่ะคุณอย่าปิดสิ แล้วคุณเปิดให้เกิดความโปร่งใสให้สิ้นข้อสงสัยจากประชาชนแค่นั้นคือมันจบเลยนะมันจบเลยนะ วันนี้ใช่แน่นอนเข้าใจไม่มีใครต้องการเอาสี ไป นะไปไปสาดใส่ใครกันหรอกไม่มีใครอยากไปโจมตีฝั่งไหน ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหรอกแต่ไอ้ไอ้ที่พูดเนี่ยความถูกต้องมันอยู่ตรงกลาง ส่วนสีจะเป็นสีแดงสีส้มสีเขียวสีม่วงสีฟ้ามันอยู่ซ้ายขวาแต่ตรงกลางเนี่ยความถูกต้อง ความถูกต้องก็คือความถูกต้อง นะครับส่วนสีคุณจะไปสีไหนก็ก็แล้วแต่แต่ความถูกต้องเนี่ยประชาชนผมเชื่อแน่ เขายึดเป็นหลักความถูกต้อง บางทีเนี่ยนะครับไม่ใช่แบกกันเพลิน บางทีไม่ใช่แปลแบกกันเอามัน บางทีไม่ได้แบกกันไม่ลืมหูลืมตา นะครับ อ่าแบกกันจน กูจะแบกของกูอะ มีปัญหาอะไรไหม กูจะแบกกูจะแบกของกูอย่างนี้กูจะเหี้ยกูอย่างเงี้ยมึงมีมึงมีปัญหาอะไรไหมอย่างนั้นน่ะไม่ใช่ นะครับ นะ อย่างนั้นน่ะไม่ใช่ แต่วันนี้โอเคถ้ามันมีเหตุผล นะครับและต้องการความ ความ ความจริงเพื่อให้เกิด การสิ้นข้อสงสัยจากประชาชนหรือเกิดความโปร่งใสในสังคมเนี่ย โดยเฉพาะคนที่อาสาออกมาเป็นตัวแทนประชาชน คนที่นะออกมาบอกว่าจะรับใช้ประชาชนจะทำเพื่อประชาชน นะแต่วันนี้ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองปิดบังความชั่วตัวเองปิดบังความเลวตัวเองแล้วบอกว่าจะทำเพื่อประชาชนผมว่าไม่ถูกต้อง เพราะสิ่งที่ถูกต้องคือคุณต้องไม่ปิดบังความชั่วของตัวเองคุณต้องทำตัวเองให้โปร่งใสก่อนไหมก่อนที่จะออกปากรับคำมาอาสารับใช้พี่น้องประชาชนถูกไหมเพราะพี่น้องประชาชนเขาก็บอกว่ามึงกลับไปเคลียร์ตัวเองมึงก่อนเถอะ นะให้มันใสบริสุทธิ์ก่อนเถอะก่อนที่จะออกปากรับคำว่าเฮ้ยจะทำเพื่อประชาชนและสงสารประชาชน จะมโนเองอย่างเดียวว่ากล้องวงจรปิดเสียแล้วช่วยกันปิดกันชิบหายเลยกรมราชทัณฑ์ก็นะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ช่วยกันแก้นะกฎราชทัณฑ์กันคุมขังได้ที่บ้านนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยออกมาในยุคนี้สมัยนี้นิรโทษกรมกรรมอะไรก็แล้วแต่สารพัดสารเพแล้วบอกว่าวันนี้ไม่ได้ทำเพื่อพวกพ้องไม่ได้ทำเพื่อนะตนเองบอกว่าทำเพื่อประชาชนฟังขึ้นไหมเนี่ย เพราะสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องทำเพื่อตัวเองก่อนเพื่อที่จะนะครับให้ตัวเองเนี่ยรอดพ้นและบอกว่าประชาชนเนี่ยสงสารประชาชนเหลือเกินเราจะทำเพื่อประชาชน เออเอาประชาชนเป็นเกราะกำบัง นะครับบอกว่าจะทำเพื่อประชาชนแต่ตัวเองเนี่ยนะครับมาแบบเทาๆมาเลยผมว่ามันก็ขาดความสง่างาม ไม่รู้นะคุณจะคิดกันยังไงผมไม่รู้แต่ผมคิดอย่างนี้
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ